Bangkok Thailand ร้านกาแฟโบราณแม่ปาลิดา ชาไทย กาแฟ ลีลาหน่อย นะ อ่า อันนี้เป็นชาเขียวที่เราชงไว้นะ อืม อันนี้ไปดาอุ่น ละลายใส่น้ำตาลนะ อืม ว้าว ชาไทยชาเขียวหอมมากเลยเออ aroma jasmine aroma อ่า หลอดรักโลก หลอดกระดาษนะคะอ่ะดูนี่กันจะล้นจะล้น อืม จะล้นไม่ได้ อู้หู หอมชื่นใจ เติมได้นะคะ อืม แต่ว่าเราจะเติมชาเขียวไว้ก่อน อึ๊บ โอเค อืม เติมได้อีก อืม perfect คุณหลายๆเด้อมาเยี่ยมชม Have a beautiful day everyone. Bye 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 bye. Thai tea nice aroma jasmine tea green tea Thai tea. Bye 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 bye.